เอา
Mau je mewak nyimang.
เออไอ้ตายกันนะฮะ
เอา
บอกว่าล้อไงฮะ ลาไป
เอามาเข้า
อ่า
ถ้ามันดูคิดเองก็ได้นะ
เดี๋ยวรอรอลุก
ว่าลองเลยจ้า ลองเลยน้อง
เอามาเข้า
เออ
ทำทุกแบบเลย
อ่าอ่าเดี๋ยว
เฮ้ย
ยืนดีๆยืนดี
เออ
ลากว่าไปพอใจ
ๆ
ว่าไม่ว่าไม่ยงว่าไปพี่นะ มันลงก่อน
บน
ตัว
เอานิ่ง
เออ
เอา บน ยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆยืนตรงๆ
ตรง
เอา บน เอากินเนี่ยตัวเล็กยืนดีๆลุกขึ้น
ลงมือ
โอ้ยืนดีๆยืนดีๆ เอา เอานิ่ง
รอเลยเจ้าว่าน้ำ
บน ดีมาก เอา
เออ
จุดเลย
ยังยัง ยังอันนี้ปาก
ลงลง
ลุกลุกลุก
เออ เออ ลูกเอ้ยลูกลูกก็ง่ายนะ เออ
เอานิ่ง
นิ่งนิ่งก็ง่ายนิ่งโอ้
บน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 
สูงสูง
บน เอา
เออ
ใช่ไหมใช่ฮะ
ลุก บน
เออ
บน
แล้วอ่อนก็เลย
เอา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  เอา
โอ้ โอ้บอลอะไรฮะ
เอา
เออบอลแล้วเนาะ
ฮะ
กินแล้วกินแค่นั้นแหละ
มันเคยกินเหรอ มันไม่เคยกิน อ้าว นี่
อ่ะเดี๋ยว
เคย
เนี่ยยิ่งผูกสั้นมันยิ่งจะทำมั่วอย่างนี้นะ
พูดสั้นไม่ได้หรอก
ถ้าผูกยาวคอยจิ้มเอาเรื่อยๆยังดีกว่า
ตัวลงลงลงเลย
ครับ
ถ้าพูด
เอาโมเฮา
ผูกยาว ผูกยาวจิ้มคอยจิ้มเอายังดีกว่า
กินเอามันก็ค่อยๆกินไปเนาะการนี้ยังไง อ้าว
เอานี่
มานี่ฮะกวาดน้ำมูกกวาดลูก
เอาเอาเอา
เออกวาดลูกกวาดมานี่
เอาเอาเอา
กวาดกวาดน้ำมูกกวาดอ่า
เฮ้ย
เอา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 
กวาดน้ำมูกเออเออ
เอา
กวาด
เอา
มานี่
เฮ้ย
เออ
โอ้ยบ้าแล้วเนาะ
อ๋อ เอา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 
มานี่ฮะ
กินแค่นั้นเนาะ
เอามา
ไม่กินเยอะกว่านั้นหรอก
เออเคยกินไม่กิน
ไม่ค่อยกิน เราชอบกินอะไรครับ
มันจะหญ้าเลยหญ้าต้นสับปะรด หญ้าตลอดเลยแหละตลอดตั้งแต่คืนกลางวันเลย
บน
หัวอาหารไม่ใช่ว่าให้กินจริงๆมันไม่ดีหรอกกินแค่คำสองคำก็ดี
แต่เมื่อกี้มันก็อยากกินดีนะพอกิน
ไม่ค่อยกินอย่างนี้หรอก
มามามา
โอ้ เฮ้ย ไอ้โม่
โมนิ่ง
ก็น่าละฮะ
เจ็บนมบ่เจ็บนมว่าง
เว้ยถ้าคนมาดูเขาเยอะเขาทำอย่างนี้แหละ
ชอบอยู่ไม่ให้คนเยอะเออ
อืม ชอบโชว์ โอ้ดูดู
ดูวิธีการเช็ดนะเช็ดนมแม่โมนะคะนวด
ดูนะครับตอนนี้ ไทยแปะละกี้รู้ไหม
ไล่จากไล่จากโคนบนเลย
นมแม่โมนะคะจาก
เออไอ้คุณมาวีเออ
เดี๋ยวไงล่ะ
ผ้าแล้วก็ผสม
คุณจะตัวนี้แหละ
ไทยไม่รู้ก็ไทยดิ
น้ำร้อนนะคะ
มีกดแช่ด้วยนะนะแม่กดกดแช่
ตอนนี้พี่เขาสาธิตนะคะการ เช็ดนมให้พังแม่โมนะคะเพื่อที่น้องจะได้
แต่กูแช่ทำปุ๊บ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 ยังไงเลย
มีน้ำนมเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ไหล เยอะขึ้นนะคะจากตอนแรกที่ไหลไม่ไม่ครบนะคะรู
เอาลูกเอาเอา
มีรูตันบ้างนะคะ
แล้วก็ชุบผ้าใหม่
อ่า
เอาโมเฮา
มา
มืดเลยมองไม่เห็น
อยากมีไฟไหม
ไป
เอาละ
น้ำอุ่นนะคะ
อ่า
เอาโมนิ่ง
เอาลูกเอา
บีบที่โคนนมน้องนะคะ
ขึ้นถึงข้างบนเลยพี่สวัสดิ์เออนั่นแหละ
เอา โอ้ย
เอาลูกเอา เอาลูก
อืม
มีแต่ตัวเด็ดๆเลย
ไปใจเยอะอยู่
เขาหลับหลัง
จบเวลาเราก็จบไปเลย
ถ้าเราอยู่กับเขาอย่างนี้
อย่าลูกนะ
ถ้าเราออกไปถ้าเขาลืมตา เขาก็จะตื่นถ้ามาดูดูอย่างนี้เขาหลับนาน
อือฮึ
อยากพอไปลูกก็เป็น
อ่ะเนี่ย
ตอนนี้พี่สาธิตเช็ดนมให้แม่โมนะคะ คุณตาก็ นอนกับน้องพลายนะคะ ตอนนี้น้องกินนมแล้วก็หลับแล้วนะคะ
โอ้ย
เอาเอา
เอา
คุณตากล่อมน้องอยู่นะคะ
บ้า
แล้วก็อีกเรื่องคือ เหมือนแบบทุกครั้งที่ลูกเข้าอ่ะ เหมือนเราเราพยายามอย่าให้เขากินหญ้าล่วงหน้าเยอะเวลาลูกเข้าเนี่ย ได้เวลาเรา
เอาลูกเอา เอา เอาเอา
เหมือนเวลาลูกเข้าอ่ะต้องให้รางวัลอ่ะ
ครับให้กินให้กินกล้วยป้อนเออแล้วเราก็ตบมืออย่างเงี้ยเออให้เขาดีใจใช่ไหม
พอลูกเข้าปุ๊บ ก็ให้อ่าอ่า
ถ้าลูกมันดูดนมอ่ะป้อนอาหารด้วย
อืม
อย่าเนี่ยลูก
ดีมากดีดี
เออ
เหมือนเลี้ยงเด็กสองคนอ่ะ
อืม
คนหนึ่งอายุหนึ่งเดือนครึ่งอีกคนหนึ่งอายุสิบขวบ
อืม เอา
แล้วก็ต้องแสดงบทบาทของความเป็นแม่
โอ้ย โอ้ย
ก็ต้องน่าน่าเห็นใจ เอาโม
อย่านะอย่าอะไรแม่ง
โอ้ย
ฮะ
นี่ไหมปล่อยเนาะ
เอ๊ะ เอาเฮ้ยนะ
ข้ามข้ามไปเช็ดฝั่งนู้น
โอ้ย โอ้ย
เอาเอา
เอาโมเอา
เออ
เอานี่ เอาโมเอา
โอ้ย
เอา เออ เออเอาไว้เอออย่างนี้
อ๋อ
เอาเอา
เอาโมเอา เอาโมเอา
เอา
อ๋อ
ก็นมเยอะนะชัดเจนอยู่
อืม
ปืดปืดสองทีก็ชัดเจนนะ
เริ่มเพิ่มขึ้น
แล้วน้องลอง
เหมือนจะข้นขึ้นนะคะ
ใช่ป่ะ
เอา
อืมอะไรฮะอ๋อเออ
แล้วน้องลองอีกวิธีหนึ่งก็คือ
เฮ้ย
เราเหมือนจะแกล้งเขานิดๆอ่ะคือ เราบิ้วเรื่องเช็ดเนี่ยอย่า คือ
อ๋อ
เช็ดถี่อะจนกระทั่งเขา
ฮะ
ปวดนมอ่ะปวดนมจนกระทั่งเขาส่งเสียงร้องคือเหมือนกับ แล้วเราค่อยเฉลยโดยการเอาลูกไปกินนมแล้วเขาจะเรียนรู้ว่า สิ่งที่ทำให้เขาสบายตัวแล้วก็สบายเต้านมก็คือลูกอะแล้วเขาจะมองลูกเป็น
มันไม่อยู่นี่
สิ่งที่ม
นอนี
คุณค่าสำหรับชีวิตเขาอะไรเงี้ย
ขึ้น
เหมือนกับหลอกปลอบเขาอะ
อ๋อ
คือ การให้ลูกกินนมเท่ากับเป็นการให้รางวัลแม่อะไรเงี้ยคือเราจะล่อให้เขาเต้านมเต่งที่สุด
เอาช่วยเราทีละลูกทีละลูกไปเลย
จนกระทั่งเขารู้สึกอึดอัดแล้วไม่สบายตัวพอไม่สบายตัวปุ๊บ ลูกอ่ะจะมาทำให้เขาผ่อนคลายแล้ววันนั้นอ่ะคือถ้าเราทำสำเร็จถึงขั้นนั้นนะเขาคลาง อืดแล้วหนูเอาน้องกินได้มันเหมือนกับการ สร้างความรัก
เราโตจะ
เออบอกลืมบอกไปอย่างว่าถ้าเขากินเต้าซ้ายอ่ะ
สั่งตัวตัดตลับ ตลับดูดูตลับอ่ะ
เราแอบปั๊มเต้าขวาก็ได้นะ
เออเอาหมดทาง
ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็เวลาเอาเนี้ยก็เสริมเสริมให้เขาเขาไปเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ถือว่าไม่ใช่นมชงแล้วไม่ใช่นมใครอื่นก็เป็นนมแม่เขาอ่ะแล้วก็ไม่ได้สัมผัสมือด้วยเพราะว่าเข้าไปในหลอดแล้วก็หาวิธี ป้อนลูกอันนี้ดีกว่านมผสมอีก
ให้เต็มเต็มเลย
หลับ อ่าถ้าไม่หลับก็ฝากพี่สวัสดิ์หรือฝากคุณตาลองดูว่า
โอ้ย
น้องจะดื่มหรือเปล่า
มันหลับอ่ะ
ก็หลับ
หลับช้างหลับ
ก็หลับแล้ว ดึกอะไรจะตื่นมากินจน
ดูประมาณเท่านี้ประมาณนี้
สองชั่วโมงแล้วจะเข้านอนอีก
วันนี้พี่ๆนะคะที่สหพันธ์นะคะมาเยี่ยมน้องนะคะ
ครับ
ได้แนะนำวิธีการป้อนนมน้องนะคะ
เวลาเวลาถ้ามันตึงอ่ะถ้ามันตึงนี่
แล้วก็
แล้วก็เอาเอาให้
บีบนมให้
มันดูมืออ่ะถ้ามันดูมือจุ๊ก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 เนี่ย
ทาง แม่โมนะคะ ให้น้องพลายนะคะ
แล้วก็เอาให้หรือว่าเก็บเพิ่มก็ได้ เดี๋ยวขออีกรอบนะแป๊บเดียวมันก็มาแล้ว
เฮ้ยมันมันเดี๋ยวมันจะบูดไหมครับ
เฮ้ยเราเราเก็บนานไม่ได้
นานไหม ถ้ามันบูดแล้วตัวกว่า
ภายในชั่วโมงเดียวอ่ะต้อง
เอาทิ้งอ่ะเนาะ
มันกว่าจะนอนไปตื่นอีกนะมันก็นานอีกนะ ตัวบูดเนี่ย
ไม่ต้องดูบ้าง
นมน้องนะคะก็บีบมาแล้วก็ต้อง
แล้วเราเราจะดูอะไรครับเราตื่นเรา รอเลยไง
เราดูดตามความจำเป็นอ่ะตอนที่เขากินซ้ายเราดูดขวาแล้วก็
ให้น้องกินเลยนะคะ เก็บไว้นานไม่ได้นะคะ
พอ ก็เสริมเลย
ตัวเขาตัวเขาบูดตัวน้ำบูดนะ
เททับมกดูด้วยคือเราต้องเออ
อืม
อืม
ไปรุดเลยแล้ว